ค่ะกลับมาพบกับแท็กอีกแล้วนะคะ ในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะสำหรับวันนี้ค่ะมีเมนูมัฟฟินเจค่ะมาแนะนำให้เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็เข้าใกล้เทศกาลกินเจแล้วนะคะสำหรับคนที่ชอบทานขนมแล้วก็อยากทานเจด้วย ก็เดี๋ยวลองเมนูมัฟฟินกล้วยหอมเจค่ะ ซึ่งถ้าใครไม่ชอบรสกล้วยหอมนะคะ ก็สามารถเอาตัวเนื้อแป้งอันนี้มาดัดแปลงเป็นรสอื่นได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมเมนูมัฟฟินเจนะคะ มีตามนี้ค่ะ อย่างแรกกล้วยหอมค่ะ ซึ่งจะสามารถแทนด้วยกล้วยน้ำว้าก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ น้ำตาลทรายขาว กลิ่นวานิลา น้ำมันพืช ผงฟู เบกกิ้งโซดา เกลือ และผงซินนามอนค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวมัฟฟินเจกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะเอาส่วนผสมของของแห้งทุกอย่างมาร่อนรวมกันนะคะ เพื่อที่จะทำให้เนื้อมัฟฟินเราเนี่ยเบาฟูนะคะ อย่างแรกก็คือเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ผงฟู เบกกิ้งโซดา เกลือค่ะ แล้วก็ผงอบเชยนะคะ ผงซินนามอนเนี่ยก็คือถ้าใครไม่ชอบกลิ่นเครื่องเทศนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นตัวเพิ่มกลิ่นหอมเฉยๆนะคะ อันนี้เราร่อนรวมกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้พักไว้ก่อนนะคะ เราจะมาทำตรงส่วนผสมของ กล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมนี้ใช้3ลูกนะคะ เราจะบดรวมกับน้ำตาลทรายขาว ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ซึ่งตัวกล้วยหอมเนี่ยค่ะ เราสามารถเปลี่ยนใช้เป็นกล้วยน้ำว้าก็ได้ค่ะ แทนกันได้ แต่ตัวปริมาณจำนวนลูกอะค่ะ เราก็คือต้องปรับตามไซส์ของชนิดของกล้วยด้วยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราบดกล้วยให้ละเอียดนะคะ เข้ากับน้ำตาลนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาทั้งสองส่วนนี้มาผสมรวมกันค่ะ เดี๋ยวขอไปบดกล้วยก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือกล้วยหอมกับน้ำตาลนะคะ ที่เมื่อสักครู่นี้เราบดมานะคะ จะเห็นว่ามันจะไม่ได้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวเหมือนแบบเวลาเราเอาไปปั่นนะคะ แต่ว่ายังมีเป็นชิ้นกล้วยอยู่บ้างเล็กน้อย ซึ่งอย่างนี้ถือว่าโอเคแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะใส่น้ำมันพืชค่ะ ผสมลงไปในนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาค่ะ เพิ่มให้กลิ่นของมัฟฟินของเราหอมขึ้นนะคะ ใส่ตามลงไป ขั้นตอนนี้เราอาจจะต้องใช้เป็นตัว ตะกร้อมือนะคะ ช่วยผสมให้ ส่วนผสมเข้ากันนะคะ โอเค น้ำมันกับกล้วยผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะเอาส่วนผสมของแห้งทั้งหมดนะคะ ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ร่อนเรียบร้อยแล้วเทใส่ลงไปเลย ผสมต่อนะคะ ให้เข้ากัน เวลาผสมค่ะ เราจะพยายามคนให้น้อย แต่ว่าพยายามคนให้ถึงก้นของภาชนะนะคะ มันจะได้เข้ากันได้รวดเร็วขึ้น ทำให้แป้งไม่เหนียวนะคะ พอเข้ากันเกือบหมดนะคะ เราก็จะใช้ตัวพายางค่ะ ช่วยปาดตรงขอบๆ อันนี้ตัวส่วนของแป้งของมัฟฟินกล้วยหอมค่ะ ของเราตอนนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมถ้วยสำหรับอบครับ อบมัฟฟินกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะมาตักตัวมัฟฟินกล้วยหอมของเราค่ะ ใส่ลงไปในภาชนะที่เราจะใช้อบนะคะ ซึ่งวันนี้เราใช้เป็นกระทงกระดาษนะคะ อันนี้ก็คือสะดวกดีค่ะ ไม่ต้องทา เนยหรือไขมันอะไรไว้ข้างในนะคะ เราตักหยอดได้เลย อันนี้เราจะไม่หยอดจนถึง ปริ่มถ้วยนะคะ เราจะเหลือที่ไว้ให้ขนมของเราขึ้นฟูค่ะ ถ้าเราหยอดเยอะเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้ตอนอบอะค่ะ พอตัวแป้งเราเจอความร้อนนะคะ มันอาจจะล้นออกมาได้ค่ะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราพอหยอดเสร็จนะคะ เราจะไปเข้าอบค่ะ ที่อุณหภูมิ 180 องศาค่ะ เปิดทั้งไฟบนแล้วก็ไฟล่างค่ะ อันนี้อบสักประมาณ 28 นาทีนะคะ แต่ว่าเรื่องระยะเวลาเนี่ยค่ะ ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละคนด้วยนะคะ ให้อบจนกว่าตัวด้านหน้าของเค้กอะค่ะ ของตัวมัฟฟินเป็นสีเหลืองทองนะคะ ถ้าชอบสีเข้มก็อบเพิ่มเวลาไปหน่อย ถ้าชอบสีอ่อนก็ลดเวลาหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าอบกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือมัฟฟินนะคะ ที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราอบที่อุณหภูมิ 180 องศาค่ะ อบประมาณ 28 นาทีนะคะ อบสุกแล้วโดยด้านหน้าก็คือจะเป็นสีเหลืองทองเกรียมสวยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดจานเสิร์ฟกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนู Banana Muffin เจนะคะสำหรับอัตราส่วนค่ะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ